The fucking house down.
โอเคครับก็ ใครมาบังวะโอเคครับก็อยู่กับอ่า Minecraft นะครับกับ Hunger Games นะครับใน อี พี ที่แปดกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะบังกูทำไมวะเดี๋ยว โอเคครับก็ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ลงไปยาวก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคโอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อ๋อหอไม่จะตีกูทำไมวะแม่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> โอเคครับก็ โอ้โห โอ้โหโอ้ โอเคโอ้มาถึงกูเก็บตายแล้วไอ้ห่าเอ้ย โอเคโอเคโอเคดีนะที่มีดาบ โอ้โหไม่มีดาบหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนีกันหนีกัน โอเคโอเคก็น่าจะได้อยู่มั้งเลือดกูเหลือแค่นี้นะครับ โอเค โอเค โอเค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 มีคนไล่ตีกัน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 มานี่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  โอเค เกือบตาย มีคนอีกหรือเปล่าวะตรงนั้นอะ เย้ๆไปก่อนไปก่อนไปก่อน เดี๋ยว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  โอเคเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคนนะหรือเปล่า เปล่าอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เหมือนคนอะเหมือนคนจริงๆเห็นแวบๆนะครับ ไหนวะหรือเปล่าโอเคเจอแล้วนะครับ อ๋ออือหือ อือกูก็เลยลืมยังไม่ได้ใส่หาเลยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอเค เดี๋ยวของทิ้งก่อน โอเคใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน โอเคมา โอเคเดี๋ยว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 คนมีไหนกันหมด เหลืออีกสิบสองคนนะครับตรงนู้นหรือเปล่า ใช่วะ แถวๆนี้แหละเราต้องดูกล่องเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้ามันเปิดแล้วแสดงว่ามีคนมานะครับโอเคดูตรงนี้ก่อน ยังไม่มี ก็ถือดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็ที่ enchant นะครับอะไรตุ้มๆเนี่ยก็มีเข็มทิศไง ตรงนู้นนะครับโอเคตามไปตามไปตามไป อ๊บอ๊บอ๊ อบอบอบ ไหนวะ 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 ยี่สิบสอง แถวนี้ดีวะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ข้างบนเลยครับ ผมคิดว่าข้างบนนะ นั่นไงป่ะ โอเค โอ้มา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 โอ้โหโอ้โหอึดชิบหาย โอเคสายมามันก็อาจจะโกงไปหน่อยนะครับถ้าผมเก็บเงินซื้อ skill ใหม่ได้เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ใหม่ดูนะครับรู้สึกว่ามัน เล่นแล้วก็มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสายมา โอเคมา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  ก็ช่วงนี้นะครับเออเจอคนแล้วช่วงนี้นะครับก็ อ่านคลิป ผมว่าช่วงนี้ผมจะในเดือนนี้นะครับผมก็จะลงคลิปตลอดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ติดปัญหาที่ไมค์ผมมันพังนะครับผมก็ต้อง เก็บเงินซื้อไมค์ใหม่นะครับก็ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วนะครับก็ ก็อาจจะ ก็อาจจะดู ก็อาจจะอีก อืมเดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้อไมค์ใหม่นะครับเพราะช่วงนี้ไมค์ผมมันก็ใครที่ดูหลายๆ part นะครับ อี พี มานะครับผมก็ไมค์มันช็อตนะครับก็น่าจะ ได้ยินกันอยู่นะครับผมว่าอย่างนั้นครับก็จะซื้อไมค์ใหม่นะครับแต่ว่าผมคงไม่ซื้อไมค์ไอ้ละร้อยเก้าสิบเก้าบาทละผมว่าผมซื้อเมื่อไหร่ผมเปลี่ยนทุกปีเออใช่มัน พังบ่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อไมค์สักไมค์ดีๆสักหลายๆพันดูนะครับอาจจะดีหน่อยนะครับน้ำเสียงเสียงมันก็จะดีหน่อยนะครับ ก็เออนั่นแหละ ก็อาจจะอืมไม่ได้อัพคลิปนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ก็อัพยาวๆกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคมา <laughs> โอเคพูดตั้งนานนะครับ ไม่มีที่ enchant อ่ะท่านผู้ชมไง ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราไม่มีที่ enchant นะครับโยนทิ้งไปก่อน โอเค supply drop มาแล้วนะครับกูยังไม่ทำอะไรเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เย้ปล่อยเขาเอาไปก่อนเดี๋ยวเราไปล้านเขาเอา <laughs> ล้านเขาเอา โอเคมีใครไหม ก็น่าจะมีแล้วล่ะ นะไม่มีก็ไม่ใช่ละ ไม่มีก็แปลกแล้วครับอืม อ่าโอเค โอเคโอเคโอเค รู้สึกว่าเขาจะตีกันไปแล้วนะครับแล้วเรามาลาดเขาเอานะ โอเค โอเคครับ อ่ะ ไหนอีกอะ ที่ตรงนี้มีที่ชาร์จหรือเปล่าผม น่าจะมีนะ ไม่มีวะ ทุกทีผมเห็นมันจะมีนะวะเออนะครับ น่าวะ มันไม่มีอะทุกทีผมเห็นแต่มันจะมีไง แต่ทำไมตอนนี้ไม่มีวะ โอเค โอเคผมจะพูดอะไรอีก ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก่อนไม่รู้จะพูดอะไร ก็นะครับไง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก่อน ก็เดี๋ยวผม คิดอะไรว่าจะทำอะไรต่อนะครับ กับลงคลิปนะครับแต่ว่าไม่มันดันมาช็อตก่อนนะครับอืมนั่นแหละ <laughs> ก็ ต้องเก็บเงินอีกอีกหลายวันแหละถึงจะทำได้นะครับ อะไรอะเดธแมทมึงสี่คน ยังไงวะงง มันยังไม่ได้ enchant ของเลย โอเค โอเคมาเลย โอเคสี่คนนะครับโอเคโอเคโยน snowball ไปก่อนไม่ไม่ช่วยหาอะไรเลยนะครับ โอ้โห ปั๊บ ปั๊บ ทีมันหรือเปล่าทำไมไม่ตีนวะ อ้าววิ่งวิ่งครับวิ่งครับ นี่แข่งวิ่งหรือเปล่าวิ่งเลยจับหรือเปล่านายไม่น่าจะใช่ <laughs> เอาไม่จะบอกว่าวิ่งทะลุรั้วไปนะ โอเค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 ตามมาตามมาเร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 าอ้าว เดี๋ยวก่อนอ่ะโอเคตอนนี้นะครับลู่วิ่งที่หนึ่งนะครับเตรียมเข้าใช้ใช้แล้วครับปุ่ม ตอนนี้ครับโอเคกูแหลกชิบหายเคฟลู่วิ่งที่หนึ่งครับน็อกรอบแล้วครับตอนนี้อ่าโอเคครับไปละอืม <laughs> วิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนนายเออพอแล้วพอแล้ว พอแหละพอแหละพอแหละอย่าวิ่งเยอะอย่าวิ่งเยอะขี้เกียจอ่านแล้วเนี่ย ตีมันก่อน นายอย่าตีคนอื่นดิไม่ดีอ่ะเออใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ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 โอเค <laughs> มึงถามกูหรือยังมึงตีกูนะครับโอเค โอเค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  โอเคครับก็ จบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ก็เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมน่าจะไปซื้อใหม่ๆนะครับก็ถ้าไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะไปละ